สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือจิสด้าเผยข้อมูลจุดความร้อนหรือฮอตสปอตจากดาวเทียมไทยพบจุดความร้อนทั้งประเทศกว่า 2,500 จุด ส่วนใหญ่เกิดในพื้นที่ป่าอนุรักษ์มากที่สุดกว่า 1,200 จุด รองลงมาเกิดในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและพื้นที่การเกษตร โดยจังหวัดที่พบจำนวนจุดความร้อนสูงสุดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่กว่า 270 จุด ลำปางกว่า 240 จุด และกาญจนบุรีกว่า 200 จุด ซึ่งจุดความร้อนและความเร็วลมทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงต้องคุมเข้มแหล่งกำเนิดฝุ่นและขอให้ประชาชนงดการเผาทุกชนิด ซึ่งจากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือของไทย นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 15-16 มีนาคมนี้เพื่อติดตามการแก้ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่พร้อมสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านและตั้งกองกำลังเฉพาะกิจควบคุมเรื่องการเผาหลังพบว่าจุดความร้อนเกิดจากการเผาในประเทศเพื่อนบ้านด้วยส่วนด้านสุขภาพทางกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินมาตรการกระตุ้นการป้องกันควบคู่แจกอุปกรณ์หน้ากากอนามัยด้านนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าแม้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าภาพรวมไฟป่าในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือจะบรรเทาลงหลังวันที่ 10 มีนาคมเพราะลมเปลี่ยนทิศเป็นลมพัดจากใต้ขึ้นเหนือจะพัดออกนอกประเทศแต่ช่วงวันที่ 14-15 มีนาคมบริเวณภาคเหนือลมจะเป็นลมตะวันตกที่พัดพาเข้าสู่ประเทศอีกครั้งส่งผลให้สถานการณ์จะรุนแรงขึ้นอีกกรมอุทยานจึงได้จัดตั้งกองอำนวยการควบคุมไฟป่าเพื่อดูแลพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่สำคัญพร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในพื้นที่เพื่อเป็นการป้องกันไฟป่า
คือณวันนี้นะครับเราได้มีการตั้ง war room ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับเชื่อมโยงกับ war room ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็จะมี war room ที่เป็นระดับพื้นที่ทั้งพื้นที่ป่าอนุรักษ์แล้วก็พื้นที่ป่าสงวนแล้วก็เชื่อมกับท้องถิ่นโดยให้ท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาอยู่ใน war room ด้วยเป็นการทำงานร่วมกันทั้งหมด
ขณะที่พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำชับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าและเครือข่ายดับไฟป่าทุกคนต้องปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังคำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยเป็นหลักเพราะการปฏิบัติงานในพื้นที่ป่าเป็นงานที่ยากลำบากและอันตราย
ผมมีความห่วงใยในการปฏิบัติภารกิจควบคุมไฟป่าหมอกควันในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมีความยากลำบากเนื่องจากอุณหภูมิความร้อนที่สูงและพื้นที่ลาดชันห่างไกลเส้นทางคมนาคม จึงขอให้ทุกท่านเตรียมร่างกายให้แข็งแรงและพร้อมในการปฏิบัติงานในทุกสถานการณ์และอุปกรณ์ดับไฟป่าให้กับทุกท่านเพื่อใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน
และเมื่อวานนี้นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมหารือกับผู้แทนประเทศกัมพูชาถึงแนวทางแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนระหว่างไทยกัมพูชา ภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใสของกัมพูชา เพื่อส่งเสริมความร่วมมือการแก้ปัญหาในระดับภูมิภาค ซึ่งไทยจะจัดอบรมเสริมสร้างศักยภาพให้เจ้าหน้าที่กัมพูชา และเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับคณะทำงานระหว่างสองประเทศในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งภาพรวมได้กำหนดการประสานงานผ่านสายด่วนฮอตไลน์ระหว่างสองประเทศ พร้อมกำหนดจัดฝึกอบรม เรื่องการจัดการคุณภาพอากาศให้กับเจ้าหน้าที่กัมพูชา ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ประเทศไทย และจัดการประชุมคณะทำงานในการป้องกันและแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดน ระหว่างไทยกัมพูชา เพื่อรองรับสถานการณ์หมอกควันข้ามแดน ที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปี ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน